สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้หมอลำเดชาน้อยพามาชมบอนสีสวยๆพร้อมด้วยเสียงดนตรีที่เพราะๆครับท่านผู้ชมครับ พี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลิฟๆให้หมอลำเดชาน้อย พอได้มีกำลังใจได้สร้างคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ